อันนี้เป็นซุ้มสอยดาวนะคะอ่าเป็นเขาเรียก big surprise นะคะ ในงานเพื่อฟ้าดินนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้เราทำอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
มาเป็นคนดูแลการสอยดาวค่ะ
ค่ะ ค่ะเขาต้องมาทำอะไรบ้าง
ก็ต้องต่อคิวรอ รอสอยดาวได้คนละหนึ่งใบ
ต่อคิว อ่า ได้คนละหนึ่งใบแล้วเราจะให้ของทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ ได้ได้ทุกคนค่ะ
ได้ทุกคนเหรอ รางวัลใหญ่สุดคือ
ใช่ รถไฟฟ้าค่ะ
รถไฟฟ้านะคะมันก็อยู่ที่
ใช่ กลาง
ใครมีโชค ใช่ไหม
ใครใครมีโชคก็ได้ไป
ใครมีโชคก็ได้ไปสนุกไหมคะ
ใช่ สนุกมากค่ะมันตื่นเต้น
สนุกมาก ตื่นเต้นคนคนทำก็ยังตื่นเต้นเลยใช่ไหมคะนี่นะคะเราจะสามวันเลยไหม
ใช่ ใช่ตื่นเต้น สามวันค่ะ หมดแล้วหมดเลย
หมดอ๋อเขาเขาอ๋อถ้าของหมดแล้วก็หมดเลย
เขาบอก ใช่
เราจะไม่เอามาเพิ่มแล้ว อ๋อตกลงไม่เพิ่มนะจ๊ะ
ใช่
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ